สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาเอา ได้ปลามาค่ะเอาปลามาโชว์ค่ะผ้าไพมณีไป เห็นไหมคะปลา เขาเรียกปลาอะไรนะ ปลาซับ ซาเบะซาเบะบอกไทยรัฐก็เรียกไม่เป็นอีกเพราะงานเข้า ว่าเห็ดปะ
Mm.
ว่าเห็ดปะ ว่าเห็ดนะ
Makrell.
ตามที่เนี่ยเขาใส่ตรงนี้ เดี๋ยวจะมีวิธีทำนะคะสวัสดีนะคะใครเข้ามาดูก็สวัสดีนะคะวันนี้มาโชว์เอาปลาเก็บในตู้แข็งค่ะแฟนจะเป็นคน เอาเก็บนะคะ แล้วก็จะใส่ อันนี้วันนี้ซื้อมาใหม่นะคะ วิธีการเก็บของเขานะคะแต่ว่าอันนี้สวยอยู่ค่ะ แล้วจะให้ดูยังไง อันนี้ใหม่อยู่ค่ะ แต่อันนี้สงสัยไปซื้อตอนเช้ามากมันก็จะได้แบบของเก่าเหลือเมื่อวานอะไรแบบมานี้มันมีสองถุงค่ะ ความแตกต่างก็วันนี้ซื้อมาใหม่อันนี้ซื้อมาเมื่อวานนี้แต่ว่ามันไปได้ หมายถึงว่าไปตอนเช้าค่ะแล้วมันไปได้แบบว่าอยู่ข้างบน
Ja,
โอเคเขาทำแบบนี้ค่ะ
Jeg tar snurre.
เห็นไหม ปลาซับบักบอกบ้านเขาเอิญ สวัสดีค่ะ ฝรั่งเขา โบราณเขาเก็บอย่างนี้สเวนว่ะ
Jeg har sagt at skal i fryseren.
เดี๋ยว
Mm.
แล้วเอาไปแช่แข็งต้องใส่น้ำหน่อยหนึ่งด้วยว่าสันไทยรัฐบอกว่าต้องคั่วปลาไหมไม่ต้องคั่วพอนะ
Pass på så ikke er for mye luft i den, så at det tar så mye plass. Mm.
ย่า บ่ให้เมียนฟองเข้าไปอยู่ข้างในแฟนบอกว่างั้น
Ta til
ทำไมบอกว่า ได้ไหม นี่เขาทำให้ดู นี่คือแบบเก็บไปใส่ช่องแข็งค่ะ ไม่ใช่เราอยากให้เห็นไม่เห็นบ่เนี่ยค่ะ หลายตัวอยู่นะคะ เราก็จะใส่ไปเรื่อยๆ
Har du vist én fisk, så ser du hvordan den ser ut?
ได้ บ้านเราก็มี แฟนบอกว่าให้ดูว่าปลามันเป็นตัวขนาดไหนเป็นแบบไหน โอเคแล้วก็ยัดใส่ในถุงค่ะจะมาไม่กี่นาทีค่ะเอาปลามาโชว์ใส่ถุงโชว์เฉยๆค่ะ เดี๋ยวก็ไปแล้ว มีคนดูไหมคะเนี่ย มองไม่เห็น โอเค ได้ไปแล้ว2ถุง เอาไปใส่ช่องแข็งค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี1คน สวัสดีค่ะ อันนี้มันจะเก่าเราจะกินก่อนเลยเห็นไหมโอ้นี่ก็เยอะเลย ช่วงนี้อยู่ในมันถูกอะค่ะ แฟนซื้อมาเมื่อวานกับวันนี้ ไอ้ถุงที่ถุงนี้วันนี้นะคะ เดี๋ยว เอาวางนี่ก่อน มันเยอะอยู่นะเนี่ย สั้น
Sånn.
เดี๋ยวทำแบบเขานี่แหละโอเค ทำแบบนี้ เนี่ยค่ะเขาใส่แช่แข็งแบบนี้ แม่เขาพาทำ สมัยก่อนมั้งไทยรัฐคิดว่า บ่ต้องครัวว่าสั้นตอนแรกไทยรัฐว่าจะครัวไส้ออกสักหน่อย แฟนบอกว่าไม่ต้องครัวได้ไหมโอเค
Fint.
ฟินพอแล้ว โอเค นี่ค่ะมาโซป่าเสือเด้อค่ะเด้อ ภาพไทยมันนี่ เส้น
Jeg skal bli med på noen til, altså.
เอ็น
Ja, jeg kan ta med klokka i dag.
อ๋อจะช่วยหมดเลยเห รอตู้เย็นไหม
Hvis det er greit. Ja.
ครับ อ้าว เห็นไหมคะ แล้วมาโชว์ปลาเฉยค่ะ ซื้อปลามาวันนี้นะคะลดราคาโลละ69นี่แหละค่ะ มันมีแต่ช่วงนี้
Litt, litt.
เยอะไหม เอาปลามาโซ่สิค่ะ แล้วไปแช่แข็งไว้ แฟนกับพานี่แฟนกับพาเห็ดแปลกๆเนาะ สัน
Du er flink til å knytte, jeg er ikke noe flink til å knytte sånn der.
โอ้ เห็นไหมคะ สวัสดีนะคะ ให้เข้ามาดูก็สวัสดีค่ะ มาโชว์ปลาค่ะ แล้วแช่แข็ง แฟนจะช่วยใส่ถุงนี้นะคะ ทั้งถุงเลย เห็นไหม เอาปลามาโซ่ได้หน่อยนี่มันเป็นอย่าง ปลาซาเบะซาเบะ เอาถือก่อนเนาะ สั้น โอ้พอดีสาม อันนี้ก็สามตัว เอาใส่ถุงนี้ดีกว่า พูดแล้ว ผู้ซอยไทยรัฐบ่ธรรมดาเลย
Pass på at det blir for mye luft inni.
เออ เดี๋ยวเรียนอยู่เปล่า เฮ็ดแบบนี้ก็ดีคือกันนะเนาะ ต้องเอาน้ำใส่ด้วยมันจะแบบว่าดีว่างั้น เออ มันแม่นบ่ละป่า เขาเฮ็ดให้คนเบิ่งได้นี่เขาเฮ็ดผิดบ่ฮะ <laughs> เย้
Å, det var tre stykker.
เดี๋ยว
<laughs>
อักก่อน <laughs> ที่จริงต้องคั่วก่อนมั้งป้าป้าบอกว่าต้องคั่วพุ่นนะ เอาเสื้อผู้ใหญ่เพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ได้ผัวนี่ก็ได้ เขาก็เสื้อผู้ใหญ่เป็นบ่ค่ะเนาะผู้ใหญ่ว่างไหนเขาก็เฮ็ดตามผู้ใหญ่ ได้แล้วค่ะมาโชว์ปลาซื้อปลาเมื่อวานนี้บอกว่าจะมาโชว์ปลาก็มาโชว์จริงๆนะคะ ปลาที่ซื้อมานะคะไม่ได้ไปตกนะคะ จ้า Tusen takk
Jo. Skal jeg öppna nu eller ska jag vänta?
บ๊าย บายอะ นะ นะ
Ja.
นะ
Bye bye.
บ๊ายบาย โอ้ย <laughs> แมงวันก็มา ได้แล้วค่ะมาโซแค่นี้แหละ ต้องมาโซป่าเลยนะ ยังมีอีกอยู่นะคะเนี่ย ว่าทางนี้ไทยเราจะทำเองหรอก เฮ้ยมันคือเละแทบปะ อันนี้ซื้อมาเมื่อวานนี้ค่ะ ตอน จะมาไม่กี่นาที ต่อไปก็จะต้องใส่น้ำลงไป โอเค ไม่ใส่เยอะ แล้วก็ไปแช่ช่องแข็งไว้วันนั้นนะ ปลาทั้งหมดนี้จะไปแช่ช่องแข็งค่ะ แล้วไทยเราทำเองหมดเลยเดี๋ยวไปแล้วมาโชว์ปลาแค่นี้แหละค่ะ ไปแล้วไปแล้ว หรือว่าจะทำให้หมดว่าทำให้หมดละ โอเค อันนี้เหลือไว้ ย่างพรุ่งนี้ดีกว่า1 2 3 4 5ตัวเหลือไว้ย่างพรุ่งนี้4ตัวเอา4ตัวดีกว่า เอาไว้ย่างพรุ่งนี้ โอเคโอ้ย อันเมื่อวานนี่ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ แล้วมาโชว์ปลา ได้ละ นี่ค่ะก็ไปเก็บในช่องแข็งได้เลย สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปละมาโชว์ปลาตามสัญญา เดี๋ยวเราจะจากกันแล้วนะคะสวัสดีค่ะแล้วพบกันที่ใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณค่ะที่เข้ามาดูหนึ่งคน อันนี้สดอยู่ค่ะเขาซื้อวันนี้สด แต่เมื่อวานนี้แบบว่ามันไม่ค่อยดีแล้ว มันเลือดออกอันนี้เมื่อวานนี้ซื้อมาค่ะ แต่นี่วันนี้ก็จะดีหน่อยเนี่ย เดี๋ยวไปแช่ทั้งถุงเลยอย่างเงี้ยเลยค่ะ แฟนเขาทำแบบนี้เนาะ โอเค ไปละ สวัสดีนะคะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ